สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูคำศัพท์หมวดสถานที่กันนะคะ คำที่หนึ่ง Полицейский участок Полицейский участок Полицейский участок แปลว่าสถานีตำรวจ คำที่สอง Церковь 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 แปลว่า โบสถ์ คำที่สาม Бензоколонка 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 แปลว่า ปั๊มน้ำมัน คำที่สี่ Библиотека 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 แปลว่า ห้องสมุด คำที่ห้า Завод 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 แปลว่า โรงงาน คำที่หก Музей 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 แปลว่า พิพิธภัณฑ์ คำที่เจ็ด Театр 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 แปลว่า โรงภาพยนตร์ คำที่แปด Кафе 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 แปลว่า คาเฟ่ คำที่เก้า Почта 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 แปลว่า ไปรษณีย์ คำที่10 Больница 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 แปลว่า โรงพยาบาล คำที่11 Аптека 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 แปลว่า ร้านขายยา คำที่12 Парк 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 แปลว่า สวนสาธารณะ คำที่13 Школа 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 แปลว่า โรงเรียน คำที่14 Мясной магазин Мясной магазин Мясной магазин แปลว่า ร้านขายเนื้อ คำที่15 Банк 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 แปลว่า ธนาคาร คำที่16 Автобусная остановка Автобусная остановка Автобусная остановка แปลว่า ป้ายรถเมล์ คำที่ 17 Пожарная служба Пожарная служба Пожарная служба แปลว่า สถานีดับเพลิง คำที่ 18 Рынок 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 แปลว่า ตลาดสด คำที่ 19 Супермаркет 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 แปลว่า ซุปเปอร์มาร์เก็ต คำที่ 20 Магазин оптики Магазин оптики Магазин оптики แปลว่า ร้านแว่นตา คำที่ 21 Бар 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 แปลว่า บาร์ คำที่ 22 Спортзал Спортзал แปลว่า สถานที่ออกกำลังกาย คำที่ 23 Ресторан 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 แปลว่า ร้านอาหาร คำที่ 24 Парковка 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 แปลว่า ที่จอดรถ คำที่ 25 Туалет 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 แปลว่า ห้องน้ำ คำที่ 26 Примерочная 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 แปลว่า ห้องลองเสื้อผ้า คำที่ 27 Магазин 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 แปลว่า ร้านค้า คำที่ 28 Книжный магазин Книжный магазин Книжный магазин แปลว่า ร้านหนังสือ คำที่ 29 Университет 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 แปลว่า มหาวิทยาลัย คำที่ 30 Зоопарк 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 แปลว่า สวนสัตว์ ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้ง 30 คำศัพท์ หมวดสถานที่นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ